ตอนนี้ท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
ค่ะ นมัสการค่ะ
เจริญพรเจริญพรสวัสดีจ้ะ
ครับวันนี้ที่วัดเป็นไงฮะอากาศครึ้มๆหรือเปล่าครับ
พอดีพอดีสลัวสลัวไม่ถึงกับครึ้ม
อ๋อ ครับ
ยังมีแสงแดดส่องมาบ้าง
อ๋อครับ
แต่ว่าเป็นแสงแดดที่อ่อนๆ
อ๋อ
ฮะ
อากาศดีพอดีจังเลย
ค่ะดีจังเลย
ครับ
ค่ะ
อากาศดี
แสดงว่าวัดเนี่ยร่มรื่นด้วยแหละ
อืม อ๋อ
นะคะเลยไม่ได้ร้อนมาก
คือ
แล้วคนก็มาเยอะมาก
ป่า
ค่ะ
ครับอ๋อช่วงนี้เทศกา
คนมาทั้งวันเลยวันนี้
ลของดีเมืองนนท์นี้ตอนนี้ทุกวันนี้คือคนมากันเยอะเลยนะฮะหลวงพ่อ
มามากมาผิดปกติเลย
อ่า
มาตลอด
ครับ
แล้วก็ขออภัย ไอ้มะม่วงยายกำนี่เกือบล่มเลย
ทำไมคะ
อ๋อ
เกือบล่มหมายความว่า
<chuckles>
ไม่พอ
ออกมาวางปั๊บคนซื้อปุ๊บ
ว่า
ออกมาวาง
อ๋อ
แล้ว
ปั๊บคนซื้อปุ๊บ
อ่า
เออ ค่ะ
แล้วก็พอเอิญของนนท์เนี่ยหมดซะแล้ว
ครับ
เหลือไม่ทันแต่ว่าไปได้ยายกำจากกบิน
ค่ะ
จากที่ทาง ไซโยก แต่เราก็ขายถูกนะยายกำนนโลละ
ค่ะ
ครับ
120ยายกำที่อื่น3 โล 100 2 โล 100หวานเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
สีไม่สวยเปลือกแลไม่ชวนทาน
อ๋อ
เปลือกมันไม่แดงเหลืองเหมือนอย่างกับของนนท์ แต่รสชาติใกล้เคียงมาก
ครับ
หวานเหมือนกัน แต่สีเนี่ยสีไม่สวย
อืม
ค่ะ
ครับ
ก็เลยต้องขายลดราคาไป2 เท่า 3 เท่า
โอ้แต่ว่าทุกคนก็นะตอนนี้เนี่ยพอเราออกอากาศบ่อยๆหลวงพ่อบอกสรรพคุณ ม่วงยายก่ำขึ้นมาหลายๆคนก็ถามหานะฮะ
แต่ตอนนี้ที่มาเยอะก็คืออกล่อง
ครับ
แล้วก็เจ้าลังกาก็เริ่มมาแล้ว
ค่ะ
ลูกละ 3 โล
อ๋อ ครับ
ลูกละ2 โล 3 โล
โอ้
แล้วก็เขียวใหญ่เขียวสามรส
ครับ
ทองดำ ตอนนี้ที่กำลังมาแรงที่สุดก็คือ เราเรียกมันขุนศรี
ค่ะ
อ๋อครับ
มันจะมันกรอบมันหวานกรอบ
อืม ฮะ
มันกรอบกว่าไอ้เขียวเสวยเขียวเสวยจะเหนียวเหนียวหนืดหนืด
ครับ
แต่ไอ้มันขุนศรีนี่กรอบ อร่อยมาก
อ๋อ
คนมาถึงก็เอาแต่10 โล 20 โล
ครับ
5 โล 10 โล
อืม
ขายเก็บแทบไม่ทันเลย
อันนี้เป็นมะม่วงกินดิบใช่ไหมหลวงพ่อ
ค่ะ
กินดิบกินดิบ
อ๋อครับจะมีก็แต่น้ำดอกไม้นะที่ต้องกินสุก
ตอนนี้ น้ำดอกไม้เยอะ
อ่า
น้ำดอกไม้ไม่ขาด
ครับ
น้ำดอกไม้ไม่ขาดเลยอกล่องไม่ขาด ไอ้นี่เยอะมากปีนี้ แก้วขมิ้น
อ๋อครับครับ
ค่ะ
แล้วถูกน่าดูเลย
อืม
โลละ20 30เอง
ครับ
โลละ20 บาท
อืม ปีนี้มะม่วงออกเยอะมากนะฮะปีนี้
ถูกมาก นั่นนะข่าวที่เขาว่าไปเททิ้งกันตั้งเยอะ
ค่ะ
อืมครับเอามาเทที่วัดสวนแก้วดีกว่า
ราคาไม่ค่อยดี อืม
ปีนี้น่าทานมากมะม่วงนะ
ค่ะ
ครับ
รสชาติก็ดีลูกก็สวย แต่ว่าราคาเนี่ยถูกกว่าทุกปียายกำทุกปีขายโลละ
ครับ
ค่ะ
200ปีนี้ขายไม่ถึง100
อ๋อ
ตอนนั้นตอนที่ออกมากๆขาย80 90
ครับ อืม คราวนี้งานของดีเมืองนนท์นี้จะถึงวันไหนครับหลวงพ่อฮะ
พอที่แรกเราคิดว่าพรุ่งนี้จบสุดท้าย
ครับ
แต่พอเอิญมันต่อเนื่องสงกรานต์เนี่ย
ฮะ
ก็เลยต้องต่อไปถึงวันที่13 14นู่น
ค่ะ
14อาจจะ15แล้วก็เสาร์อาทิตย์16 17
ใช่ใช่
ปิด 17 <laughs>
ใช่
<laughs>
น่าจะต้องต่อยอด
เออ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าสงกรานต์มันตั้งวันที่ถึงวันที่18
อ่า
เออ
เขาหยุดงานกันวันที่18
ครับ
ค่ะ
หลวงพ่อคนนี้คนที่ไปวัดสวนแก้วตอนนี้เนี่ยมาตรการรักษาความปลอดภัยอะไรต่างๆนี่เป็นไงบ้างครับ
เราตั้งเจลตั้งที่ไอ้พ่นและฆ่าเชื้ออะไรเนี่ย
ฮะ
ตั้งเป็นจุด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 
ค่ะ
มีการตรวจเช็คกันตลอด แล้วก็พยายามวัดสวนแก้วมันโชคดีตรงที่ว่าเนื้อที่300 ไร่เนี่ย แล้วเราจัดจุดกระจาย
อื
จุดทานอาหารไปไว้ที่ปลายสุด
ม ค่ะ
จุดขายผลไม้อยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนั้น
อ๋อ อ่า
ไม่รวมกระจุก กระจายห่างๆ
อืม
คนก็เลยเดินแล้วก็มีสามล้อถีบมีจักรยานถีบ
อืม
มีจักรยานถีบตั้งออมสินธนาคารออมสินมาให้50 คัน
อืม
เลยตอนนี้จักรยานมีเป็นร้อยเลย
ครับครับนะฮะ
อืมค่ะ ก็ไม่ได้แออัดแล้วไปรวมกันแบบจุดเดียวจนแบบ
คน ใช่
อ่า
หนาแน่น
ใช่
อันนั้นคุณผู้ฟังเองก็
เรากระจายเราก็แบ่งพื้นที่ให้คนเนี่ยไม่อยู่ตรงนี้
ค่ะ
ที่เดียวร้านอาหารแกงส้มดอกแคที่คนชอบมาก
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าดอกแคเราเยอะแล้วก็บังเอิญได้ปลามา400 กิโล
อืม
จากคุณฮะเจ้าของร้านเขาเรียกแพปลาหรือว่าตู้ปลาแช่แข็งอะไรเงี้ย ก็เลยให้มาแกงวันละ30 กิโล
ครับ
หม้อใหญ่ๆ หม้อละ10 กิโลลองคิดดู
อ่า
ค่ะ
ครับครับ
ไม่มีวิญญาณปลาหรอก
<chuckles>
<laughs> ก็เรียนเชิญได้นะฮะตอนนี้ทางวัดก็มีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิดในขณะเดียวกันคุณผู้ฟังเองก็ต้องดูแลตนเองให้ดีด้วยนะครับเวลาเข้าไปในพื้นที่เนี่ยก็อย่าไป
ค่ะ อืม
เรียกว่ารวมกลุ่มกันหรือว่าถอดแมสคุยกันจนรู้สึก่ว่ามันทำให้คนข้างๆเนี่ยอาจจะพลอยกังวลไปด้วยนะหลวงพ่อ
อืม ใช สิ่งสำคัญนี่คือเรื่องแมสเลยนะคะหลวงพ่อ
แล้วขอเตื
อืม
อนญาติโยมนิดนึงมาอย่าลืมบัตรเบ่ง
ครับ
หรือบัตรสร้างงานสร้างชาติ
อ๋อค่ะ
ถ้ามีบัตรมานะจะกินอันนั้นจะกินไอ้นี่เขาจะมีกินฟรีสำหรับคนมีบัตร
อ๋อ
อยู่ 2-3 อย่าง
ครับครับ
เช่นแกงส้มดอกแคเนี่ยถ้ามีบัตร 2,000 กินฟรีเลย
ค่ะ
อ๋อครับ
ไม่ต้องจ่ายเลยสักบาทเดียว
ฮะ
อืม
แล้วถ้าเกิด
กินยา 50 บาท40 บาทไม่ต้องจ่ายเลย
หรือใครยังไม่มีบัตรเบ่งแต่ว่าจะสมัครบัตรเบ่งวันนี้ก็ได้ใช่ไหมฮะหลวงพ่อ
โอ้ยตอนนี้มาในปีนี้นะทั้งปีมานี่ไม่มีคนทำ
ครับ
ขาดใจน้อยมากแต่ระยะหลังจากทีวีออกข่าวออกว่าถ้าใครมีบัตรเบ่งได้กินฟรีโอ้ยมาทำกันพรึบเลยตอนนี้
ครับครับอืม
ค่ะ
อ่ะคราวนี้
วันละ 30 รายยังมีเลย
ฮะ มีประเด็นที่เราตั้งใจอยากสนทนากันวันนี้หลวงพ่อเรื่องของกรณีของลูกฆ่าแม่
ค่ะ
ซึ่งอายุยังเรียกว่าอยู่ในช่วงเยาวชนเนี่ยนะ14-15เหตุการณ์แบบนี้เนี่ย
เป็นข่าวลางร้าย
ครับ
อย่าง เป็นข่าวลางร้ายไร้ศีลธรรมของสังคมไทย
ค่ะ
เออ
ซึ่งไม่น่าจะเกิด ไอ้ตัวลูกลงมือฆ่าเอง ก็ มีพอมีข่าวอยู่บ้าง
ค่ะ
อันนี้ไปให้คนรักฆ่านี่
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ทนเห็นแม่โดนแทงโดนทำร้ายต่อหน้าต่อตาแล้วยังไม่ห้าม กับยุ อันนี้เป็นเรื่องที่ไม่เคยมีมาก่อน
อืม
ค่ะ
มีที่คำโบราณว่าความรักทำให้คนตาบอด ไม่ใช่ตาบอดเพราะมองไม่เห็นแต่ตาบอดเพราะสติปัญญาบอด ไม่รู้ว่าอะไรไม่ควรอะไรควร ต้องถือว่า เป็นการกระทำที่ บอบช้ำต่อสังคมไทย
ค่ะ
หมายถึงว่าเราจะเจอภาวะอย่างนี้ต่อไป อีกเมื่อไหร่จะมีอีก ถ้ามีอีกแล้วแก้ไขไม่ได้ ต้องเรียกว่าศีลธรรมตกต่ำของสังคมไทย
อืม
มาถึงจุดแย่แล้ว
ค่ะอย่างในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเขาบอกว่าการมาตุฆาตปิตุฆาตนี่ถือว่าเป็นกรรมหนักเลยใช่ไหมคะหลวงพ่อ
มาตุฆาตปิตุฆาต เป็นอะ เขาเรียกเป็นอนันตริยกรรม เป็นกรรมหนัก ห้ามนรกอาจารย์ห้ามสวรรค์ห้ามนิพพาน มีแต่นรกเท่านั้นที่จะต้อนรับคนที่ทำปิตุฆาตมาตุฆาต แม่โบราณว่าอะไรนะหลงผัวลืมพ่อ หลงเมียลืมแม่ ไอ้นี่หลงผู้ชาย ฆ่าแม่
อืม
นับว่าแย่ที่สุดเลย
อืม
แม่เขาคิดว่าลูกยังเล็ก เขาก็กันไว้ก่อนให้มันบรรลุนิติภาวะเสียหน่อย มันไม่ยอม ไม่ยอมไม่ยอมลูกคนนี้ถือไม่รู้ว่าอะไรส่งมาเกิดนะ
อืมหลวงพ่อ
คงไม่ได้มาจากสวรรค์นะ
หลวงพ่อครับคือตอนนี้เนี่ยมันมีเรื่องหนึ่งที่สังคมก็เริ่มที่จะตั้งตามองก็คือว่า เมื่อก่อนเนี่ยพ่อแม่เวลาเลี้ยงลูกเนี่ยจะตีลูกจะดุลูกอะไรก็ได้นะและลูกพอโตขึ้นเนี่ยเขาจะรู้สึก บุญคุณต่อการตีการดุของพ่อแม่
อืม
แต่ตอนนี้เนี่ยไปดุลูกทีไปว่าลูกทีเนี่ยปรากฏว่าบางทีลูกสวนกลับเลยนะหลวงพ่อ
ใช่ ใช่เอาหนักด้วย
อืม
สวนแบบไม่เกรงอกเกรงใจด้วย
ค่ะ
คราวนี้ถ้าในบทเรียนไม่มีวิชาศีลธรรมอยู่เนี่ย สังคมมันไม่ไปกันใหญ่เหรอฮะ
แหมน่าหนักใจนะตอนนี้ เรามองคำว่าตอนนี้ทำยังไงจะไปว่าทางเด็กสอนเด็กอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
ค่ะ
จะต้องให้ผู้ใหญ่เนี่ยต้องปรับตัวด้วย คุณจะปรามเด็กจะห้ามเด็ก จะห้ามลูกเนี่ย จะไปห้ามแบบเก่าแบบประเภท รักวัวให้ผูกรักลูกให้ตี มันทำแบบเก่าไม่ได้เท่าไหร่แล้ว
อืม
ต้องดูว่าลูกเราอยู่สภาพยอมไม่ยอม
ค่ะ
ถ้าเขาไม่ยอมนะเขาตีกลับมาแล้วเราก็ตีกลับไปอย่างแรง
อืม
มันจะกลายเป็นอะไร เรียกว่าบ้านเป็นนรกเลยอ่ะ
ค่ะ
อย่างนั้นต้องประคับประคองกันไปพอสมควร
ค่ะ
แตะบ้าง เบรกบ้าง แล้วก็ตามใจเขาบ้าง
อืม
อย่าไปเบรกอย่างเดียวไม่มีตามใจเลย อันนี้จะเป็นอันตราย
ค่ะ
เรื่อง เวลาเนี้ย เราต้องยอมรับแล้วหลักว่ามันมาถึงจุด
อืม
เสื่อมขนาดนี้แล้ว เราจะทำให้มันได้เหมือนเก่า เป็นพ่อแม่ปกครองลูกแบบเก่า ได้อย่างใจถึงขนาดผูกกันก่อนว่า รักวัวให้ผูก
อืม
รักลูกให้ตีแต่
ครับ
ค่ะ
นี้ผูกเขาไม่อยู่ทำไงอ่ะเขาดิ้นเชือกขาด
อา
อืม ทีนี้เนี่ยในหลักธรรมะค่ะหลวงพ่อการบริหารจิตอะค่ะคือตอนนี้เนี่ยข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยคนก็พูดถึงเรื่องของ สภาพจิตใจของเด็กไม่รู้แหละว่าพื้นฐานครอบครัวเป็นยังไงแต่ว่าเด็กเองก็บอกว่ามีความเก็บกดมีความโกรธแค้นในทางธรรมะจะมีการบริหารจิตยังไงดีคะ
มันเริ่มที่มิจฉาทิฏฐิเนี่ยพุทธเจ้าท่านบอกว่า ไม่เห็นศัตรูอะไรในโลกนี้ จะร้ายกาจเท่ากับมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิแปลว่าเห็นผิดเป็นชอบเห็นชั่วเป็นดีเห็นกงจักรเป็นดอกบัว
ค่ะ
ตอนนี้เขาเห็นแม่เขาเป็นกงจักร
อืม
เขาเห็นแฟนคนรักเป็นดอกบัว แต่แล้วดอกบัวนั่นคือกงจักร ถ้าความเห็นผิดของเขาเนี่ย มันยังอยู่ นั้นพ่อแม่ก็จะต้องคอยพูดคอยกล่อมชี้สัมมาทิฏฐิให้เขาเห็น ให้เขาเชื่อว่าบาปบุญคุณโทษ คุณบิดามารดามี แต่ว่าจะไปคะยั้นคะยอเต็มที่ก็ไม่ได้ ต้องค่อยๆแตะไปยกตัวอย่างเช่นอย่างยกตัวอย่างเด็กหญิงวันลีสมัยก่อนนะ
ค่ะ
มาฉายเรื่องเด็กหญิงวันลีเนี่ย ช่วงนั้นจะไม่มีลูกทำแบบนี้นะ
ครับ
ช่วงที่ฉายเด็กหญิงวันลีเมื่อ 25 27 ปีก่อน
อืม
สมาตะเวนฉายทั่วประเทศ คนเห็นแล้วก็ร้องไห้ ความดีของเด็กของลูกเนี่ย แม่เป็นอัมพาตยายตาบอด คนนี้ก็เลี้ยงดูแบบทนุถนอมแบบสุดหัวใจเลยอ่ะ กลายเป็นเรื่องตอนนั้นเนี่ย มันอาจจะมีภาพอย่างนี้เด็กอย่างนี้ เข้าหูเข้าตาเด็กบ่อยเด็กก็เลยรู้จักอยากจะตอบแทนคุณพ่อแม่
อืม
แต่เด็กคนนี้เนี่ยเขาคงเกิดไม่ทัน ช่วงที่เด็กหญิงวลีสร้างชื่อเสียงกระฉ่อนในการกตัญญูกตเวที เขาไม่ได้เห็นแบบนี้ ไปเห็นดีเห็นงามกับการที่จะกระจัดแม่ แต่ยังนี่เนี่ยเขายังพูดต่ออีกนะเนี่ย เขาบอกจะมาแล้วติดคุกเดี๋ยวออกมาแล้วก็ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
แต่ถ้าไม่ฆ่าแม่
ค่ะ
เราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันเนี่ยดูดิ
อืม
อืม
ถ้าไม่ฆ่าแม่เขาจะไม่ได้อยู่กับแฟน
ค่ะ
เพราะแม่คอยกันพี่คอยกัน นั้นก็อยากจะฝากแม่แม่พี่ๆ ที่มีลูกอายุน้อยๆ แต่ <coughs> ปัญหาก็ใหญ่ ปัญหาก็มาเร็วปัญหาก็โต ความกระสันกำหนัด ปฏิพัทธ์สูง เราก็ต้องดู เขาบอกว่า
ค่ะ
แหม อะไรนะ โคถึก
อืม
ความรักเหมือนโคถึก มันไม่ได้ที่มันฝึกตายอ่ะ ไอ้วัวควายที่มันกำลัง จะมีเพศสัมพันธ์กันจะมี สัมพันธ์ทางเพศสืบพันธุ์กันเนี่ย ถ้าไปฝางไปขัด ไม่ได้ก็จึงเปรียบว่า
อืม
ความรักเหมือนโคถึก จะไปนึกไปขังอะไรมันก่อนไม่ได้
อืม ครับ
ค่ะ
งั้นพ่อแม่ก็ต้องดูด้วยว่า ลูกอยู่ระหว่างตกมันหรือเปล่า
อืม
มันเป็นโคถึกหรือเปล่า
ค่ะ
อืม
ถ้าเขากำลังไปสุดๆอย่างเงี้ย กับเราไปเบรกแล้วเราตายมั่งเขาตายมั่ง นี่เขาฆ่าตัวตายก็ไปแบบใช่ไหม
ค่ะ
แต่เขาตัดสินใจฆ่าแม่ เขาไม่ฆ่าตัวตาย
อืม
แต่บางทีมันก็ไปจบลงสองอย่างเนี้ย
ค่ะ
พอแม่ขัดอกขัดใจฆ่าตัวตาย
ค่ะ
แม่ขัดอกขัดใจ หนีจากแม่ไปแต่ไอ้รายนี้มันแย่ที่สุด มันแย่ตรงที่ว่าพาแฟนมาฆ่า
อืม
อืม
วางแผน โอ้โหวางแผนเหลือเชื่อและอีกอย่างหนึ่งเวลาพูดมันเหมือนไม่สะทกสะท้าน
ครับ
ค่ะ
เหมือนไม่มีจิตสำนึกอะไรเลย
ค่ะ
มาอ้างว่าเป็นจิตเภทจิตเวชอะไร อ้างไม่ขึ้นชาวบ้านอยากเขาเห็นอยู่ ว่ามันไม่ได้มีวี่แววเป็น
อืม
จิตเวชเลย
ค่ะ
อืม
หลวงพ่อคะยังเหลือเวลาอีกประมาณสัก2 นาทีอย่างเรื่องของความโกรธการบันดาลโทสะจนนำไปสู่ความรุนแรงแบบนี้ค่ะคือหลายๆเรื่องมันสะสมแล้วก็เครียดมาเราจะใช้ธรรมะข้อใดในการข่มจิตใจดีคะไม่ให้กระทำความผิดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่างที่เคยพูดประจำเนี่ย ถ้ารู้จักขอโทษไวๆ แล้วรู้จักขอให้อภัยเร็วๆ
อืม
เร็วนรก คือความร้อนใจเนี่ย ด้วยหัวร้อนอะไรก็ตาม
ค่ะ
มันจะลดลงทันทีระหว่างสองตัว สองคำเข้ามาขอโทษกับให้อภัยถ้าขอโทษก็ไม่มาให้อภัยก็ไม่มี
อืม
แน่นอนกะลียุคเกิด
ค่ะ หลวง
จะดับร้อนดับทุกข์ดับกะลียุคต้องดับด้วย ขอโทษไวๆแล้วก็รีบ
อืม
อืม
ให้อภัยเร็วๆฝึกใจฝึกใจ
ค่ะ เหมือน เหมือนในครอบครัวต้องคุยกันด้วยใช่ไหมคะกับปัญหาที่เกิดขึ้นจะได้ไม่สะสม
ฝึกใจ ใช่ใช่ใช่
อืม
ค่ะ
ครับเรื่องของการ
แม่ก็อย่านึกว่า อยากจะบอกว่าแม่ก็อย่านึกว่าพูดขอโทษกับลูกไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ต้องบอกลูกเลย
ค่ะ
แม่ขอโทษที่แม่ต้องทำอย่างเงี้ย
ค่ะ
เพราะแม่เห็นแก่ลูก
ค่ะ
อนาคตของลูก
อืม
ค่ะ
พอลูกอายุยังไม่บรรลุนิติภาวะเขาจะมีคู่ครองกันอายุเท่าไหร่
อืมเพราะเห็น
สมัยก่อนเนี่ยนะ
ค่ะ
ตอนคู่กับแม่กับพ่อแต่งงาน พ่อแต่งงานอายุ29 28 29นู่น เดี๋ยวนี้อะไร14
อืม
มันยังเด็กมากและรู้สึกจะแต่งชุดนักเรียนอยู่ด้วย
ค่ะ อืมค่ะ ได้ค่ะ
ครับเอาละครับก็น่าจะเป็นเรื่องที่เราต้องติดตามกันต่อนะครับตอนนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแต่ว่าวันนี้ต้องกราบนมัสการขอบพระคุณหลวงพ่อก่อนนะครับ
อืม ค่ะ นมัสการค่ะ
จ้าเจริญพรเจัริญพร
ขอบพระคุณคร บ
ค่ะ
อ่า
สวัสดี